ต่อไปเป็นการทดลองเรื่องแรงดันอากาศ อุปกรณ์มีดังนี้ 1 กระดาษ 2 แก้ว 3 น้ำครึ่งขวดโหล วิธีการทดลอง 1. ขยำกระดาษ ใส่ในแก้วให้พอดี ใส่ในก้นแก้ว 4. นำแก้วลงใน ขวดโหล 5. ยกขึ้นออกมา ม้วนกระดาษ
สรุปผลการทดลองแล้วครับ
สรุปผลการทดลองนะครับ อากาศมี แรงดันมากกว่าน้ำ
ทำให้กระดาษเปียกไหมครับ
ทำให้กระดาษไม่เปียก
ไม่เปียกเลย เพราะฉะนั้นสรุปว่า R
อากาศ
มี
แรงดันมากกว่าน้ำ
แรงดัน มากกว่าน้ำอ้าวตบมือให้ยืนยงหน่อยครับ ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยม